สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโรนะคะที่ช่องสาวอุบลChannel นะคะ วันนี้เราจะพามาให้อาหารปลานะคะ ที่วัดไร่ขิงเนาะ อ่าสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษนะคะ เพิ่มจาก อี พี เมื่อกี้เนาะ อันนี้เป็นการให้อาหารปลานะคะ อันนี้จะเป็นการให้อาหารปลานะคะ จาก อี พี เมื่อกี้เราพาเดินอ่าทัวร์วัดเนาะชมวัดทำบุญ แล้วก็ให้อาหารปลาใหญ่ ที่ริมแม่น้ำเนาะ แต่วันนี้คือเราพาทุกคนมาให้อาหารให้นมปลาก็เป็นอาหารปลานะคะ แต่ว่าใส่ขวดแบบนี้ อันนี้คือต้องเราใส่ถุงแบบนี้ ดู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 
โอ้โห
สองขวดสองขวด
ดูดแรง
ดูดูดูน้องกินดูน้องกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะมาก เฮ้ยอย่ากัดมือดิ ดูน้องกินโอ้ยคือยังเหลือทุกคนเลย เป็นการเติมน้ำนะคะทุกคนมามาดู โอ้ยเบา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 ได้เบา เฮ้ยอย่ากัดมือดิเอ้ย เอาเอา หมดไหมกินให้หมดกินให้หมดเร็วๆ แค่อีกนิดเนี่ย เขย่าเขย่าหมดไหมหมดไหมหมดหมดนะคะอันนี้คือหมด อันนี้ยังไม่หมด อ่ะ เอ้ย ดูน้องกินน้องกิน โอ้โหกระเด็นกระดอน อ่ะ หมดหมดไม่หมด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 ไม่หมดอ่ะฮะหมดแล้วเรียบร้อย สองขวดหมดเกลี้ยง
เอาดิให้ดิ นั่งลงนั่งลงอย่าทำหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวหน้าขมำนั่งลงนะเออนั่งลง เอาเลยวางให้ดิ <laughs>
โอ้โอเคให้เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะเอาไปเจอ
วิ่งเล่นอย่างนี้แต่ขี้เกียจระวังกลัวตกน้ำตกน้ำไม่กลัวหรอก
ซื้อขวดค่ะ ขวดเนาะ
เปลี่ยนน้ำ
ก็เดินเข้าไปใน วัดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นโซนที่นั่งเนาะ เรามาทางนี้กัน เสียงช้างร้อง อันนี้ก็จะเป็นทางน้ำ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เป็น น่าจะเป็นปล่อยประจำวันเกิดนะคะ ให้ ให้ไหล ให้ไหลไปกับน้ำเนาะ เขาบอกว่าห้ามนั่ง เป็นเรือนะคะ เป็นเรือ น่าจะเป็นประจำวันเกิด
การตักบาตรเทโวโลหนะ
มีอ่ามีอ่านักษัตรด้วยนะคะน่าจะเป็นสิบสองนักษัตร
รับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลงเสด็จลงมาจาก
ปีจอปีหมู ปีกุย ปีเอพวก
บันไดสวรรค์นะบันไดสวรรค์บันไดเงินบันไดทอง
หนูชวดนะคะ มี
นะบันไดแก้วนะ
ครบเลยค่ะ
ท่านสาธุชนทั้งหลายก็จะมีโอกาสรับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันในวันแรมหนึ่งค่ำนะหลังจากออกพรรษาหนึ่งวันนะเป็นวันตักบาตรเทโวโรหนะเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดโลกท่านสาธุชนก็จะมีโอกาสได้นำข้าวสารเนาะอาหารแห้งมาตักบาตรกันนะในวัดหลวงวัดราชวัดเล็กวัดใหญ่ก็จะจัดให้มีการสืบสานประเพณีนะที่เราไม่รักที่เราไม่ทิ้งนะในประเพณีดีงามในส่วนนี้ไป
เปิดนะ
นะขออนุโมทนานะทุกท่านทุกคนนะที่มีโอกาสในวาระการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะวันนี้คงจะประชาสัมพันธ์ไม่ถึงเย็นนะประชาสัมพันธ์ไม่ถึงเย็นนะพรุ่งนี้คงจะพบกันในช่วงเช้าถึงประมาณสักสามโมงกว่าๆนะคงจะยุติการประชาสัมพันธ์ถวายเสียงหลวงพ่อวันนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็คงจะกลับ นะกลับไป
อันนี้เป็นการใช้เหรียญเคาะระฆังนะคะ
ประกอบสัมมาชีพนะประกอบสัมมาชีพใน
มาเราก็จะลอง
งานที่ได้รับ
ใช้ดู
การทำงานอยู่บริษัทเหมือนกับท่านสาธุชน นะ ท่านท่านสาธุชนนะเออมีโอกาสแล้วนะมีโอกาสแล้วควร
เขาบอกว่า
สักการะหลวงพ่ออะไร
นำเหรียญที่ใช้
ที่เราตั้งใจมาเป็นบุญกุศล
เคาะระฆัง หยอดลงใส่ตู้เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะแล้วเราก็ต้องไปเริ่มฝั่งนู้นใช่ปะอ่า
นะขอให้ท่านทำใจให้เป็นมงคล นะอย่าเบื่ออย่าหน่ายนะจะเป็นคนที่โกรธที่โลภที่หลง นะขอให้ท่านเป็นคนที่มีจิตใจอันสูงส่ง มีจิตใจที่ประกอบไปด้วยบุญกุศลละความโลภความโกรธความหลงละความตนีถี่เหนียวละความอิจฉา ริษยาในตัวเราให้เบาบางลงนะแล้วก็แผ่บุญกุศลได้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา นะแผ่บุญกุศลไปกับให้กับนะ
เราก็จะขอนะคะ เริ่มตั้งแต่นี้ไปนะ
ผู้มีพระคุณนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางเที่ยววัดตรงวัดนะใครที่คิดร้ายใครที่คิดไม่ดีเราก็แผ่เมตตาให้เขาไปเนี่ยเป็นความเชื่อในการทำบุญนะในศาสนาพุทธของเรา ครับสุขสันต์รับปฏิปัญญาฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา นะท่านได้มีศรัทธานะก่อนที่จะเข้าไปอนุโมทนาบุญนะบางท่านก็มีโอกาสนะวันนี้ตั้งใจมาถวายสังฆทานนะถวายสังฆทานเราก็เดินเข้าไปซ้ายมือ นะเดินเข้าไปซ้ายมือสังฆทานเนี่ยมีโอกาสนะถวายได้ในช่วงเช้าถึงเวลา สิบหกนาฬิกา นะสี่โมงกว่าๆนะสี่โมงครึ่งโดยประมาณ นะสังฆทานก็จะยุติการรับ นะรับในช่วงที่เราเดินทางมานะแล้วก็ แผนกกองบุญกุศลต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระป่าลอยฟ้า เพื่อการศึกษา นะอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะก็จะยุติในช่วงเวลาที่เจ็ดนาฬิกา นะแล้วก็นะ แผนกบูชาสักการะหล่อเทียนมหามงคลสิบสองราศี หลังค่ำคืน นะไม่มีพนักงาน นะเจ้าหน้าที่ของวัดเราท่านทั้งหลายนะก็ใส่ตู้ได้นะปัจจัยของเราใส่ตู้ได้ตามกุศลเจตนา ของเราท่านทั้งหลายเลยนะแล้วก็ มีแผนกตักบาตรสตังร้อยแปดบูชาพระประจำวันเกิดซื้อโลงศพให้ผู้ยากไร้ นะแล้วก็ บูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุสักการะพระเทพเจ้าไถ่สิงเอี้ยะแก้ปีชง นะตู้บริจาคนะทางวัดไม่ได้จัดเก็บนะไม่ได้จัดเก็บตั้งไว้ให้ท่านสาธุชนได้ถวายนะถวายปัจจัยได้ตามอัธยาศัย ตามศรัทธา แล้วก็ ใครที่จะ มีโอกาสเติมน้ำมันตะเกียงเราก็เติมได้ตลอดนะตอนเที่ยงตอนเที่ยงวันเที่ยงคืนมีโอกาสได้เติมน้ำมันตะเกียงได้ตลอด นะแล้วก็วัตถุมงคล ขององค์หลวงพ่อนะวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อนะเริ่มเปิด เริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่ง นะถึงเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที นะก็คือการยุติ
อันนี้ก็จะเป็นเป็น
นะการจำหน่ายวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อ
อุทยานนะคะการศึกษาไร่ขิงเนาะ
นะท่านทั้งหลายนะจะมีโอกาสได้อยากจะได้รับ นะวัตถุมงคลผ้ายงผ้ายันนะ
ในที่เมื่อกี้อยู่ในนี้ก็สวยนะคะ ครอบครัวนะคะ
แล้วแต่ ท่านสาธุชนจะได้รับรุ่นใด นะขนาดใดขนาดไหนเนื้ออะไร นะท่านก็จะมาในช่วงยามเช้านะของวันใหม่ นะแล้วก็พระสวมสร้อยห้อยคอ นะพระสวมสร้อยห้อยคอที่มีพระจัดจำหน่ายด้านหลังพระอุโบสถนะพระเหรียญพระบูชาตั้งหน้ารถต่างๆนะแล้วก็พระ สวมสร้อยห้อยคอหน้าพระอุโบสถ
ทุกคนคือ วัดนี้คือ
นะก็จัดจำหน่ายแล้วก็ยุติในช่วงเวลาสิบหกนาฬิกากว่าๆโดยประมาณ
เป็นวัดอ่าแหล่งที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก
นะสำนักงานของวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะที่อยู่หน้าพระอุโบสถ
็ เป็นการอ่ามาทำบุญขอพรนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะแล้วก็
นะก็จะปิด นะสำนักงาน นะของมูลนิธิทั้งสามกองทุนมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นกองทุน
สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ มีทั้งที่
การทำบุญเข้ามูลนิธิหลวงพ่อเหล็กเขง
ที่เที่ยว ที่กิน อ่าแล้วก็ที่ทำบุญในสถานที่เดียวกันเนาะ
นะการทำบุญเข้ากองทุนของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์การทำบุญเข้ากองทุนของหลวงพ่อพระอุบาลีคุณูปมาจารย์นะสำนักงานจะยุติการปิด
ไม่ไม่ว่าจะเป็นอ่า ปล่อยปลา ซื้อปลาซื้อปลา ไม่รู้ว่าที่ซื้อปลา
นะประตูสำนักงานในช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ซื้อมาจากไหนนะคะ แล้วก็มาปล่อยตรงท่าน้ำได้เลยเนาะท่าน้ำข้างนอก
นะแล้วก็แผนกนะต่างๆนะที่ทางวัดนะไม่มีพนักงานจัดนั่งอำนวยความสะดวกให้กับท่านสาธุชน
พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะเนาะ วันอาทิตย์
นะเราท่านทั้งหลายก็ใส่ตู้ภายในพระอุโบสถได้เลย นะเข้าไปสักการะใส่ตู้ถวายปัจจัยภายในพระอุโบสถได้
อ่านี่ก็
สักการะหลวงพ่อภายในพระอุโบสถทั้งด้านหน้าด้านในตลอดนะทั้งวัน นะประตูบุญประตูโบสถ์ เปิดตลอดนะเปิดตลอดไม่ปิดเหมือนกับวัดอื่นนะ ห้าหกเจ็ดปีที่ผ่านพ้นมานะตั้งแต่หลวงพ่อ พระเทพศาสนาธิการเป็นประธานต่อจากหลวงพ่อพระอุปาลี
ทุกคนคืออันนี้คือเขาทำเป็นสองที่นะคะจะมีอ่าฝั่งตรงนี้
คุณูปมาจารย์พระอุโบสถนะเปิดรองรับ
ฝั่งตรงข้ามถนนที่อยู่อยู่ด้านหลังอ่ะวัดไร่ขิงจะเป็นอีกอันนึงเนาะอันใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็สวยสวยค่ะสวยเหมือนกัน
นะเพื่อน มหาชน ที่บนบานศาลกล่าว
สำหรับที่นี้ก็เหมาะสำหรับ
นะสักการะหลวงพ่อได้ตลอดทั้งวัน
ชอบถ่ายรูปเนาะ
นะหรือท่านทั้งหลาย
อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้าหน้าทางเข้าของวัดไร่ขิงนะคะ
นะ เดินทางไป หน้านะหน้าพระอุโบสถผ่าน
นี่ค่ะทางเข้า
นะผ่าน
ซึ่งคลิปแรกอ่ะคลิป
กาแฟอินทนัทนะของกินของสวัสดิการของวัดหลวงพ่อ
คลิปของไอเนี่ย อี พีหนึ่งอ่ะ ก็ รถก็ได้ถ่ายมาทางเข้านะคะ
นะจะปิดในช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ตั้งแต่ทางเข้ามา
นะแล้วก็ผ่านนะผ่าน กาแฟ
ก็จะมีรถเมล์รถเมล์วิ่งผ่านสำหรับใครที่อ่ายังไม่เคยมาวัดไร่ขิงนะคะแล้วก็มาไม่ถูกทาง สำหรับคนที่อยู่ คนที่ไม่มีรถนะคะก็จะมีสายแปดสี่ถึงนะคะถึงวัดไร่ขิงเลย
นะ หน้าสำนักงานของ มูลนิธิหรือผ่านสำนักงานจัดผลประโยชน์ของวัดนะจัดผลประโยชน์ของวัดหน้า
จอดหน้าวัดลงได้เลยค่ะเป็นป้ายสุดท้าย มาได้ค่ะทุกคน
พระอุโบสถนะผ่านของกิน ผ่านเสื้อผ้าอาภรณ์นะของวัดไร่ขิงพระอารามหลวงของฝัง
เป็นการทำบุญแล้วก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ
เขาเรียกว่าเป็นของฝากนะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ นะผ่าน ร้านกาแฟอินทนัทหน้าวัดสักการะหลวงพ่อพระห้าพี่น้อง นะหลวงพ่อพระห้าพี่น้องได้ตลอดนะตลอดทั้งวันทั้งคืนตลอดเลยเพราะนะวิหารพุทธปัญจภาคี วารีปฏิหารไม่ได้ปิดไม่มีประตูนะไม่มีประตูพระวิหารดอกไม้ธูปเทียนทองนะท่านสาธุชนก็สามารถที่จะนะสักการะหลวงพ่อไร่ขิงลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพุทธโสธรลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทองวัดเขาตะเข่า
ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะไปรอรถกลับเนาะ
ลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าบ้านดินอินทนัทหน้าวัดพระพุทธปัญจภาคี วารีปฏิหารประดิษฐานพระลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์นะพระพุทธเจ้าลอยน้ำห้าพี่น้องทั้งหมดนะห้าองค์นะสักการะหลวงพ่อได้เลยนะตลอดนะตลอดทั้งวัน นะมาตอนไหนสักการะหลวงพ่อได้เหมือนภายในพระอุโบสถเช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันแล้วก็ ท่านสาธุชนมีโอกาสในช่วงยามเดินทางมากลางวัน นะเลี้ยงขนมปังปลาวังมัจฉาปลาใหญ่ นะจะเลี้ยงได้เฉพาะเวลาเช้าถึงเวลาเย็นนะสิบเจ็ดนาฬิกา
เราก็จะข้ามข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ
พระ เรียกว่าปลาเนี่ยก็มีเวลาพักผ่อนเหมือนกัน นะเหมือนเราที่เลยนะเหมือนเราที่เลยสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ สัตว์นะกระเติดสัตว์เดรัจฉานต่างๆก็มีเวลาพักผ่อนของเขา
ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการของวัดไร่ขิงเนาะ
นะเราท่านทั้งหลายนะเป็นมนุษย์นะที่มีจิตใจอันสูงส่งก็ยังต้องมีเวลาพักผ่อน
มันก็แบ่งออกเป็นหลายโซนนะคะ
นะพักสายตาพักสมองพักกายพักใจ
อันนี้ก็เป็นวัดเหมือนกัน
นะปลาเล็กปลาใหญ่ที่เวียนว่ายอยู่หน้าพระอุโบสถเขาก็ต้องมีเวลาพักผ่อนของเขา
บริเวณเขตวัดทั้งนั้นเลย
นะเราท่านทั้งหลายนะที่จะถวาย นะ ของดีๆที่จะนะให้ทาน ปลาเล็กปลาใหญ่เวียนว่ายอาศัยหลวงพ่อเป็นเขตอภัยทาน นะเขาต้องมีเวลาพักผ่อนของเขาเช่นเดียวกัน นะถ้าร่างกายต้องการพักผ่อนนะพระทุกคนเหมือนกับรถยนต์นั่นเองนะเราก็จะต้องมีเวลาให้เขาพัก
ปิดร้าน
นะถึงแม้จะไม่มีชีวิตก็ตามนะเวลาพักรถ
โดอันนี้ใส่แก้วค่ะ
นะเวลาพักรถเวลาพักสายตา
ได้ครับ
นะเราท่านทั้งหลายที่รู้ร้อนหิวกระหายนะรู้โรคปวดหัวต่างๆก็จะต้องมีเวลาพักผ่อน นะทุกสาขาอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เณรนะก็ต้องมีเวลาจำวัดก็ต้องมีเวลาพักผ่อน นะสำนักงานของวัดไร่ขิงพระอารามหลวง นะอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะฝั่งทิศตะวันตกติดกับกุฏินะกุฏิสำนักงานใต้ สำนักงานของวัดไร่ขิงติดต่อพระสงฆ์องค์เณร สามารถติกาบังสุกุลสวดมนต์ไหว้พระติดต่อพระทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านเก่าทำบุญวันเกิดเจิมรถเจิมรถอะไรเนี่ยนะสำนักงานของวัดไร่ขิงพระอารามหลวงจะปิดนะปิดสำนักงาน
รับน้ำอะไรครับ บาทจ้า
เลขานุการในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา
ที่ เรามารอรถกันเนาะ
เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงทำการ
อันนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์นะคะ
นะ ยกเว้นเฉพาะดอกไม้ธูปเทียนทอง
วันนี้เรามารถเมล์กันเนาะ ก็มานั่งรอตรงนี้
นะดอกไม้ธูปเทียนทองไม่ปิดนะไม่ปิดนะเปิดตลอดนะแล้วก็
ก็มีพระมารอด้วยเนาะ
พระอุโบสถนะเปิดตลอดแล้วก็พระวิหารหลวงพ่อก็นะห้าพี่น้องก็เปิดตลอด นะน้ำมงน้ำมันนะน้ำมงน้ำมันมนต์ของหลวงพ่อน้ำมนต์หลวงพ่อเนี่ยกินไปได้เลย
สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้โรด้วยนะคะ
นะภาชนะนะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
บูชาพระสักการะหลวงพ่อนะน้ำมนต์หลวงพ่อ
ให้โรทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนาะ
นะ
อ่าสำหรับคลิปค่อนข้างที่จะยาวหน่อยก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะอ่าช่วงแรกๆเนาะ
ศักดิ์สิทธิ์นักเล นะวัตถุมงคล น้ำมนต์น้ำมันมนต์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นักเลนะทั้งสามอย่าง
อ่ารถ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่า
นะขอ อำนวยความสะดวกนะขอบคุณขอบใจที่ท่านทั้งหลาย
คำพูด ที่ไม่เหมาะสมก็
นะมีโอกาสได้มาสักการะหลวงพ่อพระลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์
ขอโทษ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นะขอให้ท่านใช้ชีวิต ด้วยความเป็นอยู่ ด้วยความ